วอบอกกันแล้วครับเห็นไหม สารวัตรเนี่ยอัตพลเนี่ยครับ วอบอกแล้ว นะครับ วอบอกแล้ว แจ็คแซ่ล้อมาแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจประนอมลึกล้นนะครับผมตอนนี้ผมอยู่แยกบางพลัดนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่13กรกฎาคม2566ตอนนี้เป็นเวลา 12:10 น.นะครับข้างล่างเห็นไหมครับ แจ็คแซ่ล้อนะครับลงมาหายไปแล้วตรงนี้ นะครับเดี๋ยวลงไปครับ ทางนู้นหายไปผมอยู่กับเนี่ย ฮะ ข้ามมาแล้ว เขารวมตัวแล้วตอนนี้พี่ เป็นไงครับสัญญาณเสียงนะครับกดหนึ่งให้ผมดูหน่อยว่ามาหรือยังนะครับ ไม่เปิดแล้วเนาะ นี่อยู่กับเป้ของเรา <laughs> อันนี้มา พร้อมคณะนะครับ นะชอบตั้งด่านก็ ว่านไปนะครับมานะ ใช่ไหมพี่ไกล เนี่ยเห็นไหม นู่น นี่พี่แจ็คนะครับดู เอาอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับ คือเจ้าที่ คือขยันเราก็ต้องมานะครับเราขยันนะครับ6650เนี่ยดาบเนี่ยเห็นไหมครับพฤติกรรมนะครับที่แสดงออกแห่งแบบ นี่ครับ นี่ครับสน.แบบบางพลัดนะครับเห็นไหมครับ สถานีตำรวจชุมชนบางพลัดนี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับนะเขาจะจับประชาชนแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปดู ขอบคุณนะครับที่ทุกคนที่แชร์ให้นะครับ นะ ด่านไม่ต้องนะครับด่านไม่ต้องนะครับ ยืนออกใบสั่งกันนะครับมีคนละใบแบบนี้ก็ นะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่
โดนข้อหาอะไรครับ พี่ โดนข้อหาอะไรครับ คุณเอาอะไรมาบอกว่าดังอ่ะ
มลพิษทางอากาศนะครับ
มลพิษทางอากาศ
เอาอะไรไปสั่งให้เขาดูโดนข้ออะไร
เฮ้ย คุณไม่มีคุณมลพิษทางอากาศเหรอครับมี
เอาไปสั่งให้ดูก่อนครับเขาโดนข้อหาอะไร
อะไรครับข้อหาอะไรครับ
ไม่มีเครื่องวัดดาบจะรู้ได้ไงว่ามันดังเกิน
คุณดูไปสั่งก่อนครับเขาโดนข้อหาอะไร
โดนข้อหาอะไรครับพี่
ตามนั้นแหละพี่ผมมีธุระเดี๋ยวผมไปประชุมต่อ
นี่ครับ
ถ้ากระจกไม่สมบูรณ์
สิ่งที่ ช่องว่างนะครับช่องโหว่ของ เนี่ยประชาชนต้องแบบ นี่คือชะตากรรมนะครับของพี่น้องประชาชนที่สัญจรนะครับที่ต้องมาแบบอยู่กันแบบนี้นะครับ นี่ ความเป็นอยู่ของแบบ คนบางพลัดนะครับคนแบบเนี่ยครับ มีแค่ใบสั่งแบบนี้แล้วก็มายืนดักกันอยู่แบบนี้นะครับ สุดยอดมาก โอ้โห ทางนู้นพี่แจ็คนะครับเดี๋ยวแจ็ค เดี๋ยวไปตามนะครับ เนี่ยนะ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าปัญหาของ ในย่านนี้นะครับมันเกิดอุบัติเหตุยังไงนะครับสถิติ เพราะว่าเขารู้แต่สถิติของผมที่ผมลงมานะครับเป็นครั้งที่4วันนี้ก็น่าจะเป็นครั้งที่5นะครับนะแต่ท่านเชิญผมมานะเมื่อวานนี้นะครับท่านไม่ต้องอะไรนะครับท่านเชิญผมมานะครับ <laughs> ผมจำได้นะครับท่านสารวัตรอัตพลนะครับ นี่ไม่ทราบว่า รถเกิดอุบัติเหตุหรือรถ อะไร รถเจ้าที่ตำรวจหรือเปล่านะครับ แต่สิ่งที่เห็นนะครับ เนี่ย ไม่มีนะครับ ดูนะครับ ไม่มีนะครับ ป้ายแสดงภาษีไม่มีนะครับตรงนี้นะ ไม่มีนะครับเห็นไหมครับ ไม่มีนะครับ เห็นไหม อันนี้เป็น Honda Civic นะครับไม่รู้ว่าเป็นของเจ้าที่ตำรวจหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ชุดเดิมๆนะครับหน้าเดิมๆเจ้า ไหนดาบมนัสเอ้ยไม่ใช่ ผู้กองวันนี้ไม่มาเลยผู้กอง ไม่มีใช่ไหม
ทำต่อเลยยืนดักต่อเรียกต่อทำหัวโค้งเรียกเลย
นะ ก็มา ก็เรามาตามเช่นเคยนะครับเพราะว่าสารวัตรบอกว่ามาได้นะครับ เชิญให้มาก็มาดีครับมาทุกวันนะครับ <laughs> นะ นี่ครับนี่คือพฤติกรรมของเจ้าที่เฮ้ยเขาไม่อนุญาตนะให้คุณถ่ายนะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คุณใช้เนี่ยไม่ใช่ใช้โทรศัพท์นะดาบนะดาบเนี่ยมีปัญหานะ
ได้รับอำนาจจากสารวัตร สารวัตรมีอำนาจเต็มในการสั่งนะครับ เพราะคือตอนนี้สารวัตรสั่งให้นายดาบสมหมายประจักษ์โก นายดาบสมหมายประจักษ์โกเป็นผู้บันทึกภาพในขณะที่ควบคุม
ตอนนี้คือทำไมไม่ยืนจับแบบผมจะได้แบบชื่นชม มายืนกันแบบ งงๆกันแบบนี้นะครับ
เมื่อวานนี้เก่งจังเลยข่มขู่กันจังเลย เมื่อวานนี้เห็นไหมเมื่อวานนี้เห็นไหม
ผมอยู่ด้วยครับ
ผมอยากเห็นผู้กองที่เก่งๆเมื่อวานนี้ชื่ออะไรนะ
มันนัดไม่มีใครข่มขู่ใครนะครับ
ไม่ผู้กองเก่งๆเมื่อวานนี้ผู้กองชื่ออะไรนะ
ไม่มีใครข่มขู่ใครนะพี่
อ๋อเมื่อวานนี้ไม่ใช่พฤติกรรมข่มขู่ใช่ไหม
ไม่มีครับ
เขาเรียกว่าอะไร ศัพท์ของตำรวจเขาเรียกว่าอะไร
ตอบคำถาม
นี่คือพฤติกรรมนะครับของเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ทำงานแล้วนะครับคือต้องมาแบบ มายืนอยู่แบบนี้นะครับแต่บอกว่าทำงานนะครับ การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับทำไมไม่ไปยืนดักเหมือนเดิมนะครับ
ไม่จำเป็นต้องลูกน้องมายืนล้อมถูกล้อม อันนั้นเขาเรียกลุม ถ้าท่านบอกไม่ใช่เรื่องของท่านแต่ในสายตาประชาชนที่เขาดูไลฟ์สดเนี่ยมันเป็นการลุม อ๋ออันนี้คือยุทธวิธี มันคืออะไรท่านอธิบายหน่อย
ผมก็ต้องมี นะครับ
ท่านก็ถูกแล้วท่านถูกแล้ว
ผู้กองเก่งๆเมื่อวานนี้ไม่มาด้วย
ไม่มาครับไม่มา
ลูกน้องท่านก็ท่านบอกว่าลูกน้องท่าน
มาก็ไม่เป็นไรเพราะว่าท่านผู้กองเขาแบบ
ไป แค่ป้อมประนอมเขามาคนเดียวมันไม่จำเป็นต้อง
มาชื่นชมอยู่แล้วนะ
ครับ
ลุมถึง 4-5 คน
ครับไม่มีครับไม่มีลุงครับไม่มี
เมื่อวานอะไรเมื่อวานเรียกอะไร
ครับ
เมื่อวานเรียกอะไร
ไม่มีครับ
เมื่อวานเขาเรียกอะไรเมื่อวานเนี้ย
ในกล้องมันมีครับ เราชี้แจงข้อประเด็น
โอ้โห
ข้อกฎหมายกันนะฮะแล้วพี่มาตรวจสอบได้เลย
ครับผมเอาเลยเอาเลยข้อกฎหมายอ่ะ
แต่พูดถึงว่าถามว่าลุงผมกลัวไหมครับตอบตรงครับไม่กลัวเพราะว่าผมไม่ได้ทำการทำความผิดอะไร
ว่า
ผมก็ตอบชัดเจนอยู่แล้วนะครับกับพี่น้องนะ
มันเป็นการดำเนินการจราจรหรือยืนดัก
แต่ตอนนี้คือเจ้าหน้าที่แบบดูนะครับสภาพแต่ละคนนะครับ สภาพแต่ละคนนะครับดูแบบไม่เป็นการเอางานนะครับเฉพาะดาบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ
ความปลอดภัย
ให้พี่น้องทางบ้านได้ชมกันแบบ
ที่ช่วย
สุดยอดแบบเห็น
แล้วมันเป็นสี่แยก
ผมไม่ได้บอกว่าเห็นแบบ
เอาปลอดภัยตรงไหน
ถึงขนาดถึงขั้นขี้ตานะ
เอาตรงไหนปลอดภัย
นะครับหนึ่งเลยเนี่ย ถ้าพี่นะครับ บอกว่าไม่ปลอดภัยพี่ก็ต้องไปดูว่าสถิติการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยใน
เอาตามหลักเลยเนี่ยตามหลักที่เรามองเห็นเนี่ย
มาตามหลัก ก็ต้องดู
ทางแยกทางพ่วง
ที่พี่เป็น
ทางโค้งทางลาดชัน
ที่ผมขออนุญาตนะครับพี่ขออนุญาตชี้แจงบ้างนะครับ
เขาไม่ให้ตั้ง เอาครับชี้แจงมา
ขออนุญาตชี้แจงบ้างนะครับ การที่เราเนี่ยกวดขันวินัยจราจรในรอบนะครับ
เห็นหน้าในดาบชัดๆ นายดาบสมชายประจักษ์เอง รอบ
รอบแยกนะครับหนึ่งเลยเป็นการลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตามสถิติที่เรามีอยู่นะครับ
ครับผม ครับ ครับ
สถิติของ สน.บางพลัดนะครับ
ครับ
ได้เก็บรวบรวมสถิติบริเวณที่เกิดเหตุไว้นะครับก็จะมีแยกบางพลัด
ในบางพัด
นะครับต่อไปเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอุบัติเหตุนะครับที่ตามสถิติตามถนนเส้นอื่นนะครับก็อาจจะต้องพากำลังไปกวดขันวินัยจราจรตามถนนเส้นอื่นด้วยนะครับ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ให้นโยบายในการกวดขันวินัยจราจร ซึ่งตามกฎหมายเนี่ยเป็นเหตุซึ่งหน้านะครับ
เหตุซึ่งหน้า
เหตุซึ่งหน้า
เหตุซึ่งหน้ามันต้องปฏิบัติหน้าที่ไม่ใช่มายืนจับ
สามารถ ไง นี่ปฏิบัติหน้าที่ครับ
ท่านสารวัตรอย่าเอาไปโยงดิ
เนี่ยปฏิบัติหน้าที่
การยืนจับกับการยืนดักกับการปฏิบัติหน้าที่มันคนละอย่างกันนะ
เนี่ยครับ เหมือนกันครับเหมือนกันผมเนี่ย
มันไม่เหมือน
เหมือนกันครับ
สารวัตรพยายามพูดให้มันเข้าข้างตัวเอง
เหมือนอย่างนี้ครับไม่ใช่เข้าข้างตัวเองครับผมเนี่ยปฏิบัติหน้าที่
ถ้าท่านปฏิบัติหน้าที่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในความเข้าใจของประชาชนนะ
ผมเดี๋ยวฟังผมก่อนที่นะครับพี่ไปโกรธใครมาพี่ไปโกรธใครมา
ท่านอธิบาย
งานไม่ทำแล้วนะครับตอนนี้
ทำไมเสียงดังจัง
ผมโกรธตำรวจชุดนี้
คือมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อวานที่ลุมป้อมประนอมเมื่อวานนี้ผมบอกตรงๆเลย
ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ที่ลุมกันเมื่อวานนี้คืออะไร
อย่า พี่ไปโกรธใครมาพี่เสียงดังจัง
โกรธตำรวจเมื่อวานนี้ที่ลุมป้อมประนอมเนี่ย
พี่ขออนุญาตนะครับที่เราพูดคุยกันด้วยวุฒิภาวะนะครับ
ถูกต้องแต่เมื่อวานนี้พวกท่านทำมันไม่มีวุฒิภาวะ
เดี๋ยว ผมเองเนี่ยเป็นหัวหน้าที่นี่
มันไม่มีวุฒิภาวะเมื่อวานนี้ท่านเป็นถึงพันตำรวจโท
เดี๋ยว ครับผมเป็นหัวหน้าที่นี่นะครับ
ทำไมท่านไม่สั่งลูกน้องในการปฏิบัติหน้าที่การที่ท่านพูดคุยกับประชาชนท่านคุยคนเดียวก็รู้เรื่อง
ครับ ครับครับ
ทำไมต้องให้ลูกน้องมาลุม 4-5 คนเพื่อ ถามคำประโยชน์ว่าเพื่อ
การทำงานเนี่ยการทำงานเดี๋ยวมันจะวนกลับนะครับเดี๋ยวผมขอต่อไปเรื่องของการกวดขันวินัยจราจรนะพี่นะครับ เมื่อกี้เนี่ยถึงตรงช่วงที่การกวดขันวินัยจราจรเนี่ยมันเป็นความผิดซึ่งหน้าการปฏิบัติหน้าที่ของผมเนี่ยนะครับเป็นตำรวจเนี่ยนะครับเราปฏิบัติหน้าที่ตลอด24ชั่วโมงอยู่แล้ว
ต้อง
นะครับอ้าวแล้วพี่จะไม่บอกว่าผมตลอด
ปฏิบัติหน้าที่ตลอด 24 ชั่วโมงท่านอธิบายอันนี้ท่านอธิบายเป็นความเข้าใจของท่านเอง
นี่ ตอน ไม่ใช่ครับมันเป็นกฎหมาย
ท่านอธิบายเป็นความเข้าใจของท่านเอง
ไม่ใช่ครับมันเป็นกฎหมายเลย
ถ้าไม่งั้นตำรวจจราจร
เดี๋ยวอย่างนี้ครับ
ทั่วกรุงเทพปริมณฑลก็ยืนดักตามสี่แยกได้หมด
ครับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำรวจจราจรตำรวจสอบสวน กองบังคับการเรา
ต้องอันนั้นมันเป็นหน้าที่ของท่านอยู่แล้ว
ก็อย่างที่บอก นะครับ
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะถ้าเกิดนะครับผมบอกว่า ครับ ผมบอกว่า ที่บอกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เห็นไหมท่านพยายามพูดให้มันเข้าข้างตัวเอง
เสียงเบาแล้วครับพอดีผม
การที่ท่านใส่ชุดข้าราชการไม่ได้ผมอธิบายก่อนฟัง
ไม่ได้พูดนะครับ <laughs> เสียงอาจจะเบานะครับ
ท่านใส่ชุดข้าราชการเนี่ยท่านเป็นตำรวจตลอดชั่วโมง
ตอนนี้เจ้าที่แบบทำไมไม่ทำงานครับ
ถ้ามันมีเหตุซึ่งหน้าท่านสามารถจับได้ทันที
ทำไมไม่ทำงานครับทำไมมายืนกันแบบนี้นะครับตามใบนะครับเพราะว่าผมรับเชิญมานะเมื่อวานนี้เชิญออกอากาศด้วยนะครับ
แต่การที่ให้ลูกน้องไปยืน นี่คือเจตนาในการยืนดักจับประชาชน เอาไม่ใช่แล้วถ้างั้นไม่ต้องอธิบาย
นะ
ไม่ต้องอธิบายสั่งลูกน้องให้ยืนดัก
เมื่อวานนี้เชิญออกอากาศด้วยนะเมื่อวานนี้ก็เลยมาแบบตามคำขอนะครับ
ผม อธิบายไปความเข้าใจท่านอธิบายเข้าข้างตัวเอง
นักรบกันเถื่อนก็ชอบนะครับแบบตำรวจ
ในหลักการอธิบาย
ขอขอบคุณแบบ
โกรธพวกท่านที่ลุมป้อมประนอมเมื่อวานนี้
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
พี่อย่าโกรธพี่
เอาก็ในเมื่อพวกท่าน
เราคุยกันได้คุณอย่าไปโกรธ
ไม่มีวุฒิภาวะในการสื่อสารประชาชน มีผมถามหน่อย 4-5 คนเมื่อวานนี้ลุมเพื่ออะไร ฮะ